สวัสดีค่ะ Butterfly Hug อ้อมกอดของผีเสื้อนะคะ อาจารย์พุมพนิตคงแสง อาจารย์สาขาการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะคะ Butterfly Hug เป็นรายการที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นด้านการจัดการเรียนการสอนนะคะ การปรับพฤติกรรม ตลอดจนเทคนิคการสอนต่างๆนะคะ วันนี้นะคะ อาจารย์เนี่ยก็จะมาให้ความหมายของเด็กที่มีความต้องการพิเศษนะคะ เนื่องจากมีคุณครูและผู้ปกครองหลายท่านสอบถามมาทางอาจารย์นะคะ ว่าเด็กที่มีความต้องการพิเศษนั้นหมายถึงอะไรนะคะ เด็กที่มีความต้องการพิเศษนั้นหมายถึงเด็กที่มีความจำเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเรียนนะคะ การสอนตลอดจนเทคนิคการสอนและนะคะ การปรับพฤติกรรม มาวันนี้นะคะเรามาทราบความหมายของเด็กที่มีความต้องการพิเศษก่อนนะคะ เด็กที่มีความต้องการพิเศษหมายถึงเด็กที่มีความจำเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเทคนิคการสอนการเรียนความเข้าใจนะคะ และการปรับพฤติกรรมต่างๆนะคะ สาเหตุที่ผู้ปกครองหรือคุณครูถามว่าอะไรคือสาเหตุของเด็กที่มีความต้องการพิเศษนะคะหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งเป็นอันดับแรกๆเลย และมีความสำคัญมากๆว่าเป็นสาเหตุหลักของเด็กที่มีความต้องการพิเศษทุกประเภทเลยนะคะ ก็คือกรรมพันธุ์นั่นเองค่ะหากในครอบครัวนะคะ มีกรรมพันธุ์ที่ใกล้ชิดกันว่ามีความบกพร่องหรือมีความเป็นพิเศษนะคะทำให้เด็กเนี่ยมีความต้องการพิเศษเนี่ยถูกถ่ายทอดมาจากยีนหรือพันธุกรรมนั้นๆค่ะ สาเหตุเด็กที่ต้องการพิเศษอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ซึ่งเราจะลงลึกในตอนต่อไปนะคะ ก็คือเด็กตาบอดนะคะ เด็กบกพร่องทางการมองเห็น เด็กบกพร่องทางการได้ยิน เด็กบกพร่องทางสติปัญญา เด็กบกพร่องทางการเรียนรู้ เด็กบกพร่องทางการพูดและภาษา เด็กบกพร่องทางร่างกายและสุขภาพ เด็กบกพร่องทางพฤติกรรมและอารมณ์นะคะ และสุดท้ายใหม่มาแรงเลยค่ะ เด็กออทิสติกนั่นเองนะคะ ในตอนต่อไปนะคะ อาจารย์จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสาเหตุหลักๆและลักษณะของเด็กที่มีความต้องการพิเศษในแต่ละประเภท วันนี้นะคะ ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกับอาจารย์ได้ในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ